ข่าวดีครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำสถานที่ท่องเที่ยวแตกนะครับ และเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยากตามรอยอุ๋งอิ๋งแน่นอนครับสำหรับเมื่อเช้านี้ครับทุกคนคงได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเที่ยวหลายที่มากๆ และไปแต่ละสถานที่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็มารุมถ่ายรูปน้องแทบจะไม่เที่ยวกันเลยทีเดียวครับ น่ารักสุดๆครับทุกคนนี่คือความภูมิใจของคนจังหวัดศรีสะเกษจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวสถานที่ไหนนะครับ ตัวอย่างตัวเราเองเนี่ยเรายังอยากไปตามน้องเลยครับทุกคน เมื่อเช้านี้ครับทุกคนสถานที่แรกที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ไปเช็คอินนะครับ นั่นก็คือผามออีแดงครับทุกคน สิ่งที่สำคัญเลยก็คือลูกสาวเมื่อเช้านี้ถ้าสังเกตนะครับ ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็มีรูปสกรีนของตัวเองนะครับ เชื่อว่าตัวเนี้ยจะเป็นคอลเลกชันใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านะ ที่จะมาจำหน่ายครับทุกคนกับรัตนาพรแบรนด์ สวยมากๆครับทุกคน แล้วก็เมื่อเช้านี้โอ้โห แฟนคลับคือแตกตื่นมากๆครับ เมื่อเจอซูเปอร์สตาร์ไปเที่ยวผามออีแดงครับทุกคน สวยงามมากๆครับ และน้องเนี่ยก็ไปที่เขาพระวิหารด้วย ผามออีแดงกับเขาพระวิหารที่เดียวกันเนาะทุกคนน้องอิมก็อาจจะไม่ทราบนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สวยมากนะครับ แล้วก็เป็นแบบว่าโอ้โหทะเลหมอกกันเลยทีเดียวนะครับ เสร็จจากเขาพระวิหารแล้วน้องไปแวะไหนต่อครับทุกคนน้องก็ไปที่น้ำตกนะครับ น้ำตกสำโรงเกียรติศรีสะเกษนะทุกคนต้องบอกว่านี่คือความภูมิใจของจังหวัดศรีสะเกษและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเช็คอินที่นี่นะครับ เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยากจะไปเที่ยวตาม นะครับอยากจะตามรอยอุ๋งอิ๋งไปเที่ยวยกตัวอย่างเลยอย่างสวนทุเรียนที่ผ่านมาครับทุกคนที่น้องไปยืนเยือนสวนทุเรียนเนี่ยภูเขาไฟไร่นิมิตนครทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี กับทุกคนแห่ตามไปครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับจากทั่วทุกสารทิศนะครับเข้าไปรุมสวนทุเรียนครับทุกคนทำเอาเจ้าของทุเรียนเนี่ยจนบอกว่าโอ้โหสงสัยปีหน้าเนี่ยจะต้องมาจัดสถานที่รองรับดีๆแล้ว เพราะว่าตัวเองก็ไม่คาดคิดว่าจะมีคนเนี่ยไปเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยคือแบบไปแบบทัวร์ลงกันเลยทีเดียวนะครับเนาะทำเอาขายดิบขายดีสำหรับสวนทุเรียนไร่นิมิตนครจังหวัดศรีสะเกษนะครับและวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเที่ยวน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับขุนหาญศรีสะเกษแฟนคลับ เอฟ ซี ก็โอ้โหอยากจะตามไปเนาะทุกคนเนาะเราเห็นน้องไปแล้วคือแบบนะสุดยอดมากๆและที่สำคัญนะครับทุกคนถ้าสังเกตดีๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะทุกคนมีไมค์เนี่ยติดตัวตลอดนะครับทุกคนเพื่อที่จะถ่ายคอนเทนต์ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้ชมกันครับทุกคนนี่คือความใส่ใจของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนเขาจะติดไมค์ตลอด แล้วก็อยากให้คลิปเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับเมื่อเช้าก็จะมีทางด้านพี่พ่ออาชิตะเนาะพี่ตอเต้ยครับทุกคนแม่ฮักบุรีรัมย์ใช่ไหมที่ไปร่วมนะครับทุกคนทริปนี้ด้วยต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่พ่ออาชิตะได้เคยพูดเอาไว้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไม่ได้แบบว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเพราะว่าน้องชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้น้ำตกธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวที่ มีความสุขนะครับทุกคนอยู่แล้วอบอุ่นใจนะครับทุกคนแล้วก็ไปกับครอบครัวนี่แหละคือสิ่งที่น้องอยากไปนะครับทุกคนและเราได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหถือกล้องแบบตลอดเวลาเลยสวยงามมากๆครับทุกคนแล้วก็แม่หน่อยนะเออก็ไปยืนแบบว่าโบกไม้โบกมือนะครับตรงน้ำตกนะครับทุกคนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตกนานแล้วนะทุกคนพอเห็นน้องไปเนี่ยเราก็อยากจะไปเลยนะนะทุกคนพ่อพ่อแม่แม่เป็นเหมือนอิ่มข่าวกระแสไหมครับ นะครับถือว่าเป็นทูตการท่องเที่ยวไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนแล้วก็สมแล้วกับที่น้องเนี่ยได้รับรางวัลอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะรางวัลคนดีศรีสะเกษนะครับทุกคนเนาะอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเดินตลาดคนก็อยากไปเดินตามทำอะไรคนก็อยากจะทำตามทุกคนนี่คือคนที่มีอิทธิพลบนโลกโซเชียลจริงๆนะสำหรับลูกสาวนะแล้วเขาก็มีการถ่ายรูปเนี่ยด้วยกันด้วยว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิ๋งสามคนนะครับทุกคนนี่ สุดยอดมากๆครับอ่าก็อยากจะไปตามนะดูสิทุกคนวันนี้เขาจะไปเที่ยวไหนบ้างและที่สำคัญสิ่งที่น้องไม่ลืมเนี่ยครับทุกคนน้องก็จะไปไหว้พระทำบุญตลอดเลยไม่ว่าจะไปสถานที่ไหนก็ตามนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ไปป่าในเมืองด้วยนะครับสวนน้ำประชารัฐนี่ เนี่ยทุกคนเขาชอบไปสถานที่แบบนี้จริงๆนะอุ๋งอิ๋งอ่ะ คือเขาแบบ เนี่ยเห็นไหมครับไปไปที่ไหนก็คือแบบที่นั่นแบบแตกกันหมดกันเลยทีเดียว สุดยอดมากๆนะครับ เนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ดีอกดีใจนะครับทุกคนแล้วก็พอเห็นน้องไปเนี่ยก็จะแบบว่าขอน้องถ่ายรูปเนาะแล้วก็ถ่ายกับหน้าร้านของตัวเองเพื่อที่ว่าจะเอาเนี่ยเพื่อที่จะเอารูปของอิงเนี่ยมาปริ้นแล้วก็ติดนะครับทุกคนอย่างที่น้องไปเที่ยวหมูกระทะตอนนั้นร้านหมูกระทะอ่านะครับทุกคนตอนนั้นคือแบบโอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ก็แห่ตามมาทานหมูกระทะตามอุ๋งอิงนะแล้วถามว่าอุ๋งอิงยังอยู่ไหมมีถามแบบนี้ด้วยนะทุกคนเนาะตอนนั้นน้องไปเที่ยวหมูร้านหมูกระทะแล้วหมูกระร้านหมูกระทะเนี่ยโพสต์รูปน้องแฟนๆแห่แชร์กันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแล้วก็แห่ไปทานตามกันเป็นหมื่นเป็นแสนที่สำคัญก็คือวิวดีด้วยแหละนะครับทุกคนนะ เนี่ย คือวันนี้โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ครองช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิงเลยนะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็คือไปดูเนาะแล้วก็น้องก็จะแบบว่าติดไมค์ตลอดแล้วก็พูดคุยกับพ่อเอกตลอดนะครับสำหรับครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักและเมื่อคืนนี้เนี่ยอุ๋งอิงน้องก็ไลฟ์นะครับประมูลตุ๊กตาเนาะแฟนๆก็คือให้การตอบรับดีมากๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการแบบว่า โอ้โหทำบุญกับ สถานสงเคราะห์ด้วยนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสเอาเรื่องราวของน้องอุ๋งอิงนะครับมาฝากทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะติดตามกันแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะครับกับการท่องเที่ยวของอุ๋งอิงในวัน ปิดฤดูกาลแล้วก็มาเจอกันอีกทีในวันเปิดฤดูกาลตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยคือแบบเริ่มจะลงแดงกันแล้วเพราะว่าไม่มีคลิปลูกสาวเนี่ยมอบความสุขด้านหน้าเวทีซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบดูคลิปน้องที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งร้องเพลงด้านหน้าเวทีนะวันนี้มาในชุดอะไรแต่งหน้าโทนไหนใช่ไหมครับแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยก็จะคอยแบบว่าตามติดตลอดแต่ช่วงนี้ก็คือลูกสาวแบบว่านะไม่ได้แบบว่าอยู่ด้านหน้าเวทีก็คืออยู่ในช่วงของการพักผ่อนนะครับในช่วงนี้นะครับก็โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเนาะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับที่วันนี้เดินทางไปเที่ยวหรือว่าจะเดินทางไปไปไหนในวันหยุดก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสฝากด้วยนะอุ้มอิ้มมีจัดรายการนะครับที่คนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยกันแล้วกันตามไปให้กำลังใจไปขอเพลงไปฟังข่าวหมอลำกันนะบอกว่าข่าวเยอะมากแม้ว่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลช่วงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าทางแบบ โอ้โหศิลปินเนี่ยออกเพลงกันเยอะมากในส่วนของอิงเนี่ยก็จะออกในช่วงของก่อนวันเปิดฤดูกาลเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะนะครับจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะเอารูปน่ารักน่ารักของน้องนะครับมาฝากทุกคนท้ายคลิปนี้กันแล้วกันนะครับอขอบคุณไปยังนะครับเขาเรียกว่าอะไรช่องของพ่อเอกแม่หน่อยด้วยกันแล้วกันนะครับที่นำเสนอวันนี้นะครับทุกคนก็ได้ดูคลิปอุ๋งอิงแบบเต็มอิ่มเลยนะพ่อเอกคือลงคลิปแบบรัวๆเลยนะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ